สกิดข่าวเก้าเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
ครอบครัวยังมีอะไรที่ยังสงสัยว่ายังคาใจนะครับเพราะว่าหมอเขาบอกว่าอาจจะเป็นการจบชีวิตตัวเองแต่ว่าทางครอบครัว
สำหรับหนูนะคะ คือหนูก็รู้ว่าพี่โจ้เนี่ยเขาเป็นทุกข์มากๆจากการถูกกลั่นแกล้งรังแกหรือว่าทำร้ายร่างกาย แต่หนูก็ยังเชื่อว่าใจเขาก็ยังสู้อยู่ วันนี้เราก็เลย มาชันสูตรเพิ่มเติมอีกที่หนึ่ง
ก็คือที่บอกว่าที่อธิบดีแถลงเมื่อวานเนี้ยที่บอกว่า คือคุณโจ้เนี่ยตั้งใจสมัครใจอยากอยู่ขังเดี่ยวเพราะเกรงกลัวคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่จริงเลย
ใช่ค่ะที่ที่เราสู้ที่เราร้องเรียนหรือว่าอะไรไปทั้งหมดที่ผ่านมาก็เพื่อเอาเขาออกมาจากการถูกขังเดี่ยวตรงนั้น
ครับ ครับ
มันเป็นการถูกขังเดี่ยวด้วยการที่ไม่มีความผิด ที่จะทำเป็นการถูกกล่าวหาว่ากระด้างกระเดือกทั้งทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วการที่ทางเรือนจำพูดแบบนั้นและกับเหตุการณ์หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นที่หนูได้ยินได้เห็น กับตาตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่เรื่องที่ทาง เรือนจำแจ้งว่าได้พาพี่โจ้ไปส่งโรงพยาบาลแต่พอเปิดกล้องแล้วก็ไม่ได้มีการช่วยเหลือใดๆเลยแม้แต่น้อย มันยิ่งทำให้หนูรู้สึก ถึงความไม่ปกติ
ครับ
มันทำให้หนูรู้สึกว่าทางเรือนจำเป็น คนที่ไม่สามารถ เชื่อถือได้ เพราะคนเราอ่ะจะสามารถโกหกบิดเบือนความจริง ได้ถึงขนาดนี้ท่านต้อง เป็นคนที่คิดมาเยอะมากๆแล้วก็ต้องมีความตั้งใจ มีใจที่ สำหรับหนูมันไม่ใช่ใจที่ดีอะ
เมื่อวานเห็น
แล้ว
ของ
แล้วหลังจากนี้หนูคงไม่สามารถเชื่ออะไรกับสิ่งเหล่านี้ได้
กระบวนการตรวจสอบผู้คุมเองเห็นว่าทางครอบครัวก็ยังยัง ยื่นกันมานานแล้วไม่เคยได้รับ
ใช่ใช่
ความคืบหน้า
ยื่นกันมานานค่ะยื่นกันมา
ยื่นไปหลายฉบับ
เห็นแม่แม่ก็เป็นคนดำเนินการเองด้วยที่ผ่านมา
ยื่นไปเอ่อคนเก่ายื่นไปสองฉบับ
ครับ
เงียบคนใหม่ก็ยื่นไปสองฉบับเงียบเรียกให้เราไปตกลงกับเขา ให้ถอนแจ้งความ
ครับ
แต่เราไม่อยากถอน
ครับ
อ่าว่าจะเอาหลักฐานอะไรมาสู้เขาได้ เขาก็ต้องปกป้องคนในบ้านเขาเป็นแบบนี้
แสดงว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณแม่เองก็รับรู้มาโดยตลอดในสิ่งที่ผู้กำกับโจ้โดน
ใช่ใช่ ใช่แม่ก็สงสัยอยู่
คุณแม่คะอย่างเมื่อวานเนี้ยทางกรมราชทัณฑ์ได้ปล่อยคลิปวงจรปิด นาทีที่ผู้กำกับโจ้เนี่ยเข้าไปในห้องขังเดี่ยวนะคะแล้วเหมือนไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนอกจากผู้กำกับโจ้คือคุณแม่เชื่อยังไงบ้างคะ
ยังยังแคลงใจตรงมุมไหน
คุณคุณแม่จะ
ใช่
เวลาไหนไหมฮะ
ก็ยังเกรงใจอยู่
ครับ
เพราะอย่างที่หนูบอกอะค่ะ ขนาดว่าเราให้ตำรวจเข้าไปเพื่อที่จะสอบปากคำในเรื่องที่ถูกทำร้ายร่างกาย ท่านก็ยัง ไม่อนุญาตให้เข้า ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องที่หนูบอกว่าเราทำคดีมาหลายอย่างหนูเข้าพร้อมกับตำรวจเพื่อที่จะไปสอบปากคำในหลายๆคดี ถึงหนูจะไม่ได้เข้าไปบางครั้ง แต่ยังไงทางตำรวจก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปสอบปากคำแล้วเพราะอะไร พอครั้งนี้เราแจ้งความถูกผู้คุมทำร้าย ถึงเข้าไปไม่ได้ มันทำให้หนูรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่มัน มันไม่สามารถทำได้เขาก็สามารถที่จะทำได้ทุกอย่าง
ฮักกันใหม่ๆเว้าหยังกับอ้ายหูบ่ เจ้านั้นยกยอว่าอ้ายนั้นดีกว่าเขา หอบเงินสิบล้านมาเปลี่ยนกับอ้ายน้องก็บ่เอา นี่คือคำเว้า ของเจ้าอ้ายจำได้ดี สี่ปีที่ได้ ตัวเจ้ามาเป็นคู่ครอง บ่เคยมนมองทุกร้อนสิ่งใด บ่มี พอเรื่องการเงิน ขัดสนเข้ามาร่วมปี เธอไล่ฉันนี้เหมือนพี่นี่ไม่ใช่คน นี่หรือที่เธอบอกว่ารักจริง จะไม่ทอดทิ้งจะรวยหรือว่ายากจน สิครองความรัก บอกแค่คำพูดของคน สู้อดสู้ทน ขยันทุกวันเรื่อยมา ฮักกันใหม่ๆอ้ายไปใส่เจ้าก็ไปนำ แต่เศร้าหอดคำบ่บ่นบ่เว้า บ่ว่า แต่มาเดี๋ยวนี้เจ้าเปรียบโตอ้ายคือหมาสิบล้านที่เคยมีค่า เจ้าโยนทิ่มได้ลง ทองโอ้ย หากินหัวสูเอ้ย ตัวกันตัวนี้แม่ เงินอายเบิดเปิดออดหลอดศรีสะเกษโลดโอ้ยเนาะนี่หยังวะ นี่หรือที่เธอบอกว่ารักจริง จะไม่ทอดทิ้งจะรวยหรือว่ายากจน สิครองความรัก บอกแค่คำพูดของคน สู้อดสู้ทน ขยันทุกวันเรื่อยมา ฮักกันไม่ไหม อายไปใส่เจ้าก็ไปน้ำแต่เศร้าหอดคำบ่บ่นบ่เว้า บ่ว่า แต่มาเดี๋ยวนี้เจ้าเปรียบโตอายคือมาสิบล้านที่เคยมีค่า เจ้าโยนทิ่มได้ลงคอเงินสิบล้านที่เคยมีค่า เจ้าควางทิ่มได้นอ นาง